มาครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ลุงตู่จะมาทำคลิปวิดีโอวิธีปรับไฟเตาขนมครกที่ขึ้นเป็นเปลวไฟสีแดงให้เป็นเปลวไฟสีฟ้านะครับ ปรับยังไงปรับแบบไหนนะครับ มาดูกันเนาะ จริงๆแล้วนะครับคลิปนี้นะครับลุงตู่ก็ได้ทำออกไปหลายคลิปแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีเพื่อนๆครับถามเข้ามานะครับ ว่าปรับแบบไหนปรับไงนะครับ บางทีนะครับอาจจะมีเพื่อนๆครับที่เข้ามาใหม่นะครับที่ยังไม่เห็นนะครับว่าวิธีปรับปรับแบบไหนนะครับลุงตู่ก็จะมาทำคลิปให้ดูกันอีกรอบนึงนะครับสำหรับวันนี้นะ อ่ะมาดูกันครับว่ามันจะขึ้นสีแดงแบบไหนครับดูกันเนาะ นี่เห็นไหมครับเปลวไฟจะขึ้นแบบนี้ครับส่วนมากนะครับมันจะเกิดขึ้นกับ เตาขนมครกเตาใหม่นะครับเพราะว่าไฟนะครับยังไม่ถูกปรับมานะครับมันก็เลยขึ้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ วิธีการปรับนะครับเพื่อนๆดูนะปรับยังไงครับให้เปลวไฟนะครับมันเป็นสีฟ้าอ่อนๆนะครับเพราะว่าเปลวไฟที่ใช้ทำขนมครกนะครับมันต้องเป็นเปลวไฟสีฟ้านะครับถ้าขึ้นเป็นสีแดงแบบนี้ครับมันใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นไฟแรงเกินไปหรืออีกอย่างนึงครับคือมันทำให้ตูดขนมครกเนี่ยมันจะมีเขม่าดำๆติดตูดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ไฟที่ต้องใช้คือไฟอ่อนๆนะครับหรือเปลวไฟสีฟ้านะครับดูนะเป็นดูนะครับปรับยังไงปรับแบบไหนนะครับดูกันเนาะ อ่านี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับตัวนี้ครับ ตัวแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยสองข้างนะครับอันนี้คือตัวของเอ่อ วงในนะครับส่วนตัวนี้คือของวงนอกนะครับ วิธีปรับนะครับดูนะครับเนาะเห็นครับตอนนี้มันปิดอยู่นะครับปิดแบบนี้ครับแสดงว่าลมไม่เข้านะครับลมไม่เข้า เราจะต้อง หมุนครับ หมุนลงไปเรื่อยครับหมุนไปเรื่อยครับจนกว่าเปลวไฟมันจะเป็นสีฟ้าดูนะครับเห็นไหมครับหมุนไปเรื่อยครับหมุนไปเรื่อย เห็นไหมครับพร้อมถูกปิดอยู่ครับ ลมไม่เข้ามันก็เลยทำให้เปลวไฟเป็นสีแดงครับเห็นไหมครับนี่อ่ะ เห็นไหมหมุนออกมาแล้วเห็นไหมครับมันก็ เปลวไฟก็จะเป็นสีฟ้าเห็นไหมครับแต่ถ้ามันถูกปิดอยู่นะครับดูนะปิดให้ดูใหม่ครับไหมเห็นไหมครับดูนะ ดูนะ อ่ะเห็นไหมครับปิดอยู่แล้วปิดเห็นไหมปิดอยู่ไหมครับ ถ้าปิดอยู่นะครับเปลวไฟมันก็จะกลายเป็นสีแดงแบบนี้ครับเป็นเพราะลมไม่เข้านะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นครับต้องปรับให้เป็นเปลวไฟสีฟ้านะครับดู หมุนเหมือนเดิมครับหมุนออกมาเรื่อยครับหมุนไปเรื่อยแบบนี้ อ่าเห็นไหมครับทีนี้ครับเมื่อเปลวไฟเป็นสีฟ้าครับทีนี้เราก็จะปรับ ไฟครับตัวนี้ครับตัวปิดเปิดตัวนี้ครับหมุนเข้าไปครับปรับให้เป็น ไฟอ่อนๆถ้าหัวไม่ขีดแบบนี้ครับเท่านี้ครับเท่านี้เราก็ใช้ทำขนมครกได้แล้วครับ เพื่อนๆนะครับก็ลองเอาวิธีนะครับไปใช้ดูนะครับสำหรับวิธีปรับไฟเตาขนมครกสีแดงให้เป็นสีฟ้านะครับ